สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมิวนะคะไลฟ์สดที่ประเทศสหรัฐอเมริการัฐแคลิฟอร์เนียเหมือนเดิมจะเห็นว่านี่น้องโซนนะกำลังซนอยู่นะคะแล้วก็มุดดูอะไรสักอย่างเดี๋ยวสักแท็กไปสัก 2-3 คนก็แล้วกันนะ วันนี้มาเร็วนะคะเหมือนกับว่า เมืองไทยเพิ่งจะ เช้าน่าจะประมาณ 7 โมงกว่านะที่ สหรัฐนะคะก็ ตอนนี้ประมาณ 5 โมงกว่านะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ เพจนะคะวันนี้มูไลฟ์ที่หน้าสดตัวเองนะ ก็จะบอกเนี่ยสังเกตจากเสียงนี่น้องฟองดูอยู่นี่นะคะ ฮัลโหลเร็ว <laughs> เสียงแหบนะจะ update อาการนะคะก็คือว่า ไม่สบายมาตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วนะครบอาทิตย์แล้วจะบอกว่ามันไม่ปกติเพราะว่าที่ปกติเนี่ยเวลาป่วยนะคะแล้วก็จะมีวิธีนะอย่างเช่นทาน้ำอุ่นแล้วก็ไปนวดหรือไม่ก็แช่น้ำร้อนอะไรประมาณนี้นะมันก็จะดีขึ้นแต่อันนี้ทำทุกวิถีทางแล้วก็ยัง เหมือนเดิมแล้วก็แย่ลงด้วยอาการที่มีนะก็คือไอเจ็บคอปวดหัว แล้วก็คอมัน ขมกลืนน้ำลายไม่ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลานอนเมื่อคืนนะเจ็บที่หน้าอกนะเจ็บเลยแหละก็เลย ปรึกษานะคะกับ ครอบครัว ปรากฏว่า ก็ เนื่องจากต้องทำงานแล้วก็ออกไปข้างนอกนะก็ไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนก็เลยคิดว่าจะ ไปตรวจโควิดนะคะซึ่ง ตอนนี้ก็สะดวกเขาก็มีเหมือนกับเป็น mobile ขับรถเข้าไป drive thru นะคะก็คือไปตรวจได้เลยแล้วก็ไม่ต้อง appointment แต่ว่าเช็คแล้วสถานที่ใกล้ที่เคยถ่ายเพื่อนๆดูก็คืออยู่ในมอที่ทำงานเลยก็เขาเปิด 9 โมงเช้าปิด 5 โมงเย็นก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้เช้าจะไปตรวจนะคะก็คิดว่าจะไลฟ์สดนะในการตรวจโควิดเพราะว่าไม่คิดเหมือนกันว่าชีวิตนี้จะ ได้ไปตรวจนะก็เพื่อความสบายใจของหลายๆคนนะคะ เอาละคุยกับใครคะอยากจะคุยกับพี่ๆเหรอ ใจเย็นๆใจเย็นๆเต้ เสียงดังมากๆเลยนะคะ มีคนเดินอยู่เฮ้เสียงดังนะใจเย็นๆมีคนเดินอยู่ตรงนู้นหนึ่งคนนะน้องโซนก็ เสียงดังไปตามเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย มีหลายๆท่านบอกว่าให้ทานฟ้าทะลายโจรนะคะจะบอกว่า อยากทานเหมือนกันแต่ว่าไม่มีนะแล้วก็หลายคนอยากจะส่งมาบอกไม่เป็นไรนะคะก็ ตอนแรกคิดว่าร่างกายรักษาตัวเองได้นะปกติเนี่ยใช้เวลาไม่เกินอาทิตย์แน่นอนครั้งนี้มันเกินมาแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ปกติแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าเชื้อโรคสมัยใหม่เนี่ยมันแรงมาก เพราะว่ามีอาการอ๋ออีกเรื่องนึงก็คือมีอาการหนาวสั่นนะเป็นยังไงก็คือสั่นเลยนะคะ แบบว่าร้อนๆเนี่ยแต่ว่าหนาวนะสั่นด้วยก็ แล้วก็วันนี้ท้องเสียนะคะก็มีครบเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไร มากนะก็คือสุขภาพจิตดีนะคะแต่ว่าดูซิว่าสุขภาพจิตกับร่างกายอันไหนจะ นำนะคะอันไหนจะควบคุมอันไหนก็พรุ่งนี้จะไปตรวจผลออกแล้วจะแจ้งให้ทราบวันนี้ก็ มีเรื่องที่สำคัญนะคะที่คิดว่าน่าจะมาพูดเป็นสาระความรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนเคยพูดไปแล้วแหละแต่ว่า เป็นสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามนะเพราะว่า ตั้งแต่ที่บอกไปนะคะตั้งแต่ มีเหตุการณ์โควิดปี 2019 เนี่ยจนถึงตอนนี้ปี 2021 เนี่ย ถ้าสังเกตนะเวลานะคะหรือ ในแต่ละวันเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากเลยนะก็คือแป๊บๆหมดวันแป๊บๆหมดวันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณ เอาแต่สนใจนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าโฟกัสนะคะอยู่ที่เวลาว่าวันหนึ่งคุณมีเวลาทำงานยกตัวอย่างนะ8ชั่วโมง10ชั่วโมง12ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่พอนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่คุณจะไปโฟกัสเวลาที่คุณมีคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณทำดีกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวทำกับข้าวยกตัวอย่างนะคะหรืออ่านหนังสือหรือทำวิจัยทำงานส่งเจ้านายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้คุณโฟกัสหรือมีสมาธิในสิ่งที่ทำนะคะไม่ใช่ไปโฟกัสที่เวลาทำไปเดี๋ยวก็ดู เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วผ่านไปละ2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงซึ่งจะบอกเวลามันไม่ได้มีอยู่จริงตั้งแต่แรกหมายความว่าอย่างไรอ้าวคุณมิ้วก็ตอนนี้มัน5โมง6โมงเมืองไทย8 7 8โมงไม่มีอยู่จริงยังไงก็คือทุกสิ่งมันคือสิ่งสมมุติอย่างเช่นอะไรมิ้วก็ สมมุติเหมือนกันนะคะสมมุติว่าชื่อมิ้วนะสมมุติว่าเป็นเพศหญิงสมมุติว่าอยู่ที่สหรัฐอย่างอันเนี้ยสมมุติ คนนี้ใครน้องฟองดูใช่ไหมฟองดูก็สมมุติเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคำว่าสมมุติไม่ได้หมายความว่า ไม่มีอยู่จริงแต่หมายความว่าไม่ให้คุณไปยึดในสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เวลานะคะหรืออะไรก็ตามแม้กระทั่งตัวคุณหรือสิ่งที่คุณทำอ่ะคือให้ทำเต็มที่แล้วจบก็คือพอเสร็จแล้วก็ปล่อยวางเหมือนเรา finish แล้วอ่ะเหมือนคุณทำงานโปรเจกต์อะไรสักอย่างยกตัวอย่างที่ต้องส่งเจ้านายเมื่อคุณทำเสร็จโล่งแล้วสบายใจทำดีที่สุดแล้วก็จบไม่ใช่มานั่งกังวลอุ๊ยเจ้านายจะชอบไหมจะดีพอไหมจะอะไรเห็นไหมคือมันสารพัดสิ่งที่คุณกังวลมันคือการสร้างแรงโน้มถ่วงหรือพลังงานนะคะที่เป็นบวกหรือลบนั่นเองฟังให้ดีนะพลังงานที่ก่อเกิดเป็นรูปร่างไม่ใช่เป็นแค่ความคิดอย่างเดียวนะคะความรู้สึก ความนึกคิดคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานที่สามารถก่อตัวรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้อย่างเช่นอะไรวิญญาณไงคุณบอกว่าผีไม่มีจริงนะตามความเชื่อเพราะอะไรบางคนอาจจะเห็นบางคนอาจจะไม่เห็นเห็นเป็นยังไงก็เขา ทำรูปร่างอะนึกออกไหมเขาพยายามก่อรูปร่างนะอาจจะเป็นเงาเป็นอะไรไม่รู้ให้คุณเห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าสิ่งต่างๆไม่ได้หมายความว่าไม่มีหรือมันมีแต่มันเป็นอยู่แบบนั้นอยู่แล้วไม่ใช่มีแล้วคุณต้องไปยึดมูจะเล่าเรื่องตอนเด็กให้มิวฟังตอนเด็กให้คุณฟังไม่รู้เล่าไปหรือยังเรื่องนี้นะคะก็คือ ที่เคยไปวิ่งนะสมัยเรียนมหาลัยแล้วก็ไปเด็ดดอกไม้อะนะแล้วก็ไปเด็ดเนี่ยตรงต้นไม้ที่แบบสูงๆใหญ่ๆมาข้างหลังเนี่ยอยู่ดีก็เด็ดแล้วก็มาไม่มาไม่มาไม่มาอะไรของมิวอะแบบวัยรุ่นอะเสร็จแล้วก็พอกลางคืนนอนหลับนะคะแล้วจำได้ว่าตอนนั้นเรียนมหาลัยหนังที่ดังคือเรื่อง X-Files ไม่รู้เพื่อนๆเคยดูไหมนะคะฉายดึกมากเลยหลังเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองปกติเป็นคนนอนต้องเปิดทีวีนะเพราะนอนคนเดียวกลัวสมัยก่อนกลัวผีนะก็ระหว่างที่สลึมสลือทีวียังเปิดอยู่เลยแล้วสิ่งที่มาไม่ใช่ ต้นไม้มาไม่มาวิญญาณเห็นนะเห็นจริงๆนะคะก็คืออะไรมาแบบเป็นเงาสีดำมากดนะคะแล้วก็หัวเราะดังคือจำรู้ไหมว่าละจำได้แม่นเลยหลังจากนั้นเนี่ย ไม่นอนบนห้องเลย1เดือนนะซึ่งปกติที่บ้านจะเป็นบ้าน2ชั้นบ้านคุณอาอยู่ที่เชียงใหม่นะคะจะมีคุณอานอนข้างบนน้องชายแล้วมิ้วเนี่ยแล้วก็ข้างล่างคุณยายจะนอนนะคะเพราะว่าอายุเยอะท่านขึ้นลงไม่สะดวกนะคะปรากฏว่าต้องเอาที่นอนมาปูนอนกับคุณยายข้างล่างคือไม่กล้าขึ้นห้องนอนเลยกลัวมากอ่ะเนี่ยถึงบอกว่ามันไม่ได้จินตนาการไม่ได้คิดด้วยซ้ำไม่ใช่ว่าไปเด็ดแล้วต้องคิดว่าวิญญาณจะมาเข้าใจไหมคือไม่ได้คิดอะไรเลยเด็ดมาไม่มาไม่มาเราไม่ได้กำหนดนะทุกสิ่งทุกอย่างถึงบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะแล้วก็ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นทำไมถึง รู้สึกทำไมได้ยินเสียงทำไมไม่กล้านอนในห้องเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือช่วงเวลาช่วงหนึ่งนะคะถ้าถามตอนนี้ไม่ได้กลัวแล้วนะไม่กลัวเลยเอางี้ดีกว่าแต่ไม่ทำแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะคิดว่าอย่างน้อยต้นไม้ที่อยู่เนี่ยเขาต้องมีอายุเป็น อย่างน้อยนะคะเป็น10ปี100ปีพันปีอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เป็นธรรมชาติที่เนี่ยเขาอยู่เขาดีๆคุณไปเด็ดเขาทำไมอ่ะมันคือความผิดเขาหรือเราเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาว่าเรานั่นแหละที่ทำตัวเองนะคะ เพื่อนนะคะบอกว่าจำได้นะเพื่อนที่ชื่อเกตนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่บอกว่าลุ้นว่าจะมาไม่มาก็คือเหมือนรอเพื่อนนะวันตอนนั้นน่ะแล้วก็เลยเด็ดต้นไม้แต่ไม่ได้รอวิญญาณนะ เพราะสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า เชื่อหรือไม่เชื่อแล้วจะเกิดอย่างเดียวนะคะมันมีอีกหลายปัจจัยนะคะหลายๆคนที่ดูข่าวตอนนี้คุณก็จะเห็นว่ามีมือปราบวิญญาณนะคะ คุณหลายท่านก็รู้ว่าเป็นใครแล้วก็มีล่าสุดเนี่ยเหมือนเด็กที่เขาหลับแล้วไม่ตื่นเหมือนโดนสิงอะไรเนี่ยเห็นไหมคือจะบอกเป็นความเชื่อก็ได้หรือเป็นความจริงก็ได้เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเมื่อ มันไม่ได้ประสบกับตัวเองอ่ะคุณไม่สามารถไปพูดได้หรอกบางคนแบบเห็นเขาออกทีวีพูดเรื่องพวกนี้ไปหัวเราะเยาะเขานะบอกว่าอะไรอุ้ยไร้สาระไม่จริงหรืออะไรอ่ะมันไม่ได้เจอคุณนี่มันไม่ได้เจอครอบครัวคุณลองนึกภาพคุณลองมีลูกมีหลานเนี่ยคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอะไรก็ได้แล้วมีอาการแบบนี้นะคะชักเกร็งหรือนอนหลับไม่ตื่นอะไรพวกนี้คุณจะกังวลไหมถามตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันไม่ได้เกิดกับคุณมันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดกับคนอื่นหรืออะไรที่เกิดคนอื่นที่ไม่ได้เกิดกับคุณไม่ได้หมายความว่าไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป วิพากษ์วิจารณ์หัวเราะเยาะใครนะมีเวลาคือดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็พยายามส่ง พลังงานความรักนะคะวันนี้ไม่ได้เอา selfie stick มาต้องถือนะก็เมื่อยเหมือนกันนะคะก็คือต้องพยายามเขาเรียกว่าส่งพลังงานความรัก พลังงานบวกพลังงานความปรารถนาดีไม่ว่าคุณจะดูข่าวเรื่องพวกนี้อะไรก็แล้วแต่ก็คือดูแล้วก็ไม่ต้องไปแบบจริงไม่จริงหัวเราะเยาะอะไรมีความรู้สึกดีๆว่าให้น้องปลอดภัยให้เขาตื่นให้กลับมาใช้ชีวิตปกตินั่นแหละคือสิ่งที่คุณควรจะทำเพราะเมื่อไหร่ที่คุณ เริ่มเผื่อแผ่เมื่อไหร่ที่คุณส่งพลังงานบวกเมื่อไหร่ที่คุณส่งพลังงานความรักสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาในรูปแบบต่างๆโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอคุณไม่ต้องไปนั่งอ้อนวอนจุดธูป100 ดอกบนสารพัดที่เพื่อให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ต้องสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นจากตัวคุณเองเริ่มจากตัวคุณเองก่อนอย่างโควิดมุจะบอกนะ ช่วงที่เป็นนะก็คือติดต่อนะช่วงที่ไม่สบายเนี่ย รู้ต่างดาวพยายามจะมาช่วยนะคะก็มีการคุยกันนะเมื่อวานนี้ถามว่าเรื่องโควิดเนี่ย เมื่อไหร่จะหายไปนะจะบอกคำตอบให้นะคะหลายๆคนถามเนี่ยว่า คุณมิ้วเมื่อไหร่โควิดจะหายไปปีนี้ปีหน้า2 ปี 3 ปีอะไรก็แล้วแต่นะนี่คุณโซนคุณคุยกับใครคะ ฮะ พูดเรื่องพี่ต่างดาวโซนเห่านะไม่มีใครเลยนะเห่านะ มานี่ลูกก็คือ เขาบอกว่า มันจะหายไป ต่อเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างได้ปรับแล้วหมายความว่ายังไงหมายความว่ามนุษย์นะคะมีจิตใจดีขึ้นคือรู้แล้วว่าสิ่งที่ผ่านมาอะไรที่ทำผิดไปดีกว่าคือเหมือนกับ เป็นการพัฒนานะโดยที่ รู้อ่ะเขาจะพูดว่าอะไรดีเหมือนกับ สำนึกใช้คำนี้ดีกว่านะคะเมื่อไหร่ที่มนุษย์สำนึกได้ก็ใช้คำนี้มันจะหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังให้ดีนะเมื่อไหร่ที่คุณเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าโลกมันดีขึ้นเมื่อไหร่โควิดมันหายไปเองไม่ใช่ว่าหายไปเพราะว่ามีวัคซีนป้องกันหรือมียาที่วิเศษนะคิดค้นอะไรได้มันไม่จริงนะคะคุณดูต่อไปสิ่งที่มิวพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอยู่แล้วถ้าคุณพูดว่าอ้าวคุณมิวแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมแล้วคุณคิดว่าตัวคุณอะพัฒนาไม่ได้เหรอ ถามตัวคุณเองก่อนหรืออย่างมิวอะมิวพัฒนาได้ไหมมิวบอกมิวพัฒนาได้นะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องดีตั้งแต่แรกไม่ใช่ทุกคนจะต้องเลวตั้งแต่แรกไม่ใช่ทุกคนจะต้องแย่หรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่เราทำทั้งที่บางครั้งรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามทำผิดบ้างถูกมั่งนะคะปนเปกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่รู้ก็กลับตัวไงเมื่อไหร่ที่รู้ก็ปรับปรุงเมื่อไหร่ที่คุณมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมื่อไหร่ที่มนุษย์โลกดีขึ้นโรคโควิดจะหายไปเองนะคะนี่คือสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวบอกเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณมีหน้าที่อะไรก็ทำตัวเองให้มันดีอย่าให้โลกไม่ใช่ว่าเอาแต่พูดว่าอยากให้โควิดหายไปฉันจะได้กลับไปขายของปกติเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นฉันจะได้แบบใช้ชีวิตกับครอบครัวใครเขาก็อยากทำแบบนั้นทั้งนั้นมีใครไม่อยากใช้ชีวิตกับครอบครัวบ้างไม่มีใคร อยากจะอยู่แบบนี้หรอกทุกคนก็อยากกลับไปใช้ชีวิตปกติถูกไหมอยากจะไปดูหนังได้ออกไปกินข้าวสบายใจออกไปใช้ชีวิตขายของได้ปกติอ่ะไม่ต้องมีฉีดยาวัคซีนอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าสิ่งต่างๆมันต้องช่วยกันนะแล้วไม่ใช่แค่ฝั่งเรามันมีคนพูดเรื่องนี้ฝรั่งเขาก็พูดเหมือนกันนะคะเขาก็รณรงค์นะแล้วก็หลายๆคนที่เริ่มรู้ตัวว่าอะไรที่ผิดพลาดแล้วปรับปรุงตัวนั่นแหละนะคือสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าอะไรหวังลมๆแล้งๆนะแล้วก็คิดไปวันๆว่าต้องพึ่งยามั่งอันนั้นมั่งอันนี้มั่งวิทยาศาสตร์มั่งอะไรมั่งซึ่งมันไม่ได้ผลนะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่เหนือการควบคุมอีกทีนึงยาคุณคุมได้แค่ไหนเอาอย่างนี้ดีกว่าถูกไหมอย่างที่บอกถ้ามันคุมได้จริงทำไมตอนแรกมีแค่สายพันธุ์เดียวตอนนี้มีเป็นพันสายพันธุ์แล้วก็พัฒนาแบบเขาเรียกว่าหลบภูมิได้ด้วยเก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรเห็นไหมเขาปรับตัวของเขาแล้วคุณปรับตัวแล้วยังโควิดยังปรับตัวเลยนะ คิดให้ดีนะเพื่อนๆฟังให้ดีโควิดยังปรับตัวเลยแล้วคุณเป็นมนุษย์อ่ะคุณอยู่เนี่ยในโลกของเนี่ยโลกใบนี้มันเป็นของคุณนะของเราทุกคนแล้วเราปรับตัวหรือยังหรือจะให้โควิดปรับอย่างเดียวแล้วคุณไม่คิดจะปรับเลยนะหลายๆคนนะดูก็ยังเหมือนเดิมหัวเราะเยาะนะสนุกไปวันๆแล้วก็ ด่ากันเองล่าสุดอย่างบิวโพสนะคะเรื่อง วิดีโอน้อง ลิซ่าวงแบ็คพิงค์ที่ จะบอกว่าอะไรทำชื่อเสียงไปทั่วโลกที่อเมริกาดังมากนะจะบอกเลยนะว่าเด็กแบบกรี๊ดกร๊าดที่ร้านมุยังขายของเขาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่โพสเพราะอะไรเพราะอยากให้เห็นว่าเนี่ยในสิ่งร้ายๆมันมีสิ่งดีมันมีสิ่งที่คนเด็กคนหนึ่งตั้งใจจะทำแล้วก็เผยแพร่บางคนก็มาหัวเราะหรือไปว่าโจมตีเห็นไหมคือเห็นใครทำดีไม่ได้คนเดี๋ยวนี้นะอิจฉาด้วยหรือว่าช่างเหอะดังก็ดังไปฉันไม่สนคือคุณจะเอาแต่โลกที่อยู่ในกะลาของคุณหรือเปล่าคุณจะต้องรู้แต่สิ่งที่ฉันต้องการจะรู้คือเมื่อไหร่โควิดจะหายไปเมื่อไหร่ฉันจะกลับไปขายข้าวได้เหมือนเดิมเมื่อไหร่ฉันจะขายของเมื่อไหร่ฉันจะพบครอบครัวได้เมื่อไหร่คือเอาแต่เรื่องตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่มันไม่ดีขึ้นหรอกนะฟังให้ดีนะ คุณจอยบอกโควิดทำให้คนคิดมากเครียดฆ่าตัวตายก็เยอะเพราะอะไรหนึ่งเป็นโรคแล้วกลัวรักษาไม่หายสองคือไม่มีทางออกนะคะ คุณโสภาไหว้พระสวดมนต์วันนี้ขอบุญกุศลส่งถึงคุณมิ้วสาธุกัลยาณมิตรทุกคนมีความสุขความเจริญจริงๆจะบอกว่าที่พูดอยู่เนี่ยเจ็บคอมากๆนะกลืนน้ำลายแทบไม่ได้เลยแล้วว่ากลืนมันขมนะคะข้าวก็แทบไม่กินเลยตอนนี้นะคิดว่าน้ำหนักน่าจะลงเยอะนะคะก็ มันมีผลทั้งหมดแหละแต่ว่าเรารู้ว่าเราไม่เป็นอะไรนะเราก็ใช้ เขาเรียกว่าอะไรจิตใจที่เข้มแข็งความรู้สึกที่ดีงามถึงเราจะป่วยแต่เราก็ส่งกำลังใจนะให้คนอื่น อย่างน้อยไม่ต้องป่วยเหมือนเราหรือให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นให้เขากลับไปใช้ชีวิตได้ให้เด็กได้เรียนหนังสือนะคะหรือ ทำธุรกิจทำอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้เป็นตัววัดว่า มันจบแค่นี้นะมันอาจจะไปต่อได้แล้วไปต่อในลักษณะไหนล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็นผู้ดูแล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติจะบอกว่ามีพระจันทร์ขึ้นด้วยนะคะไม่รู้เพื่อนจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวจะส่อง ไม่รู้เห็นไหมนะคะทั้งที่ พระอาทิตย์อยู่นะนี่พระจันทร์ขึ้นแล้วนะคะ ฮัลโหล ว่าไงคุณฟอนดิว ฟอนดูขนยาวแล้วลูก ฟอนดูมีความสุขหรือเปล่า โซนมานี่หน่อยสิ โซนจ๋า โอ้น่ารักไหนหวัดดีพี่ๆยัง พี่ๆเขาไม่เจอเราหลายวันแล้วนะไปเที่ยวมาเนี่ยฮะเป็นยังไง หอบเหรอคะ เดี๋ยวมิวก็จะลุกไปนะคะเดินสำรวจรอบๆตอนนี้มิวอยู่ที่ สวนสาธารณะนะคะในเขตเมือง แรนโชคูคาบังกาก็คือใกล้บ้านของคุณพ่อไม่ไกลนะคะเมื่อกี้ก็แวะไปแต่ว่า ไม่ได้เจอกันนะเขาก็อยู่ในรั้วนะคะแอบซ่อนนะโบกมือกันเพราะว่าตัวเองป่วยไม่อยากเสี่ยงนะคะไม่อยากจะให้ใครมาเจอตอนนี้นะแล้วไปไหนก็ใส่หน้ากากนะคะรวมถึงไปร้านก็ใส่หน้ากากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะรีบไปตรวจถ้าไม่สบายจริงจะได้ไม่ต้องไปที่ร้านเพราะว่ามันมีลูกค้ามาด้วยนะ พรุ่งนี้ก็จะไลฟ์สดในการตรวจโควิดนะคะเพื่อนๆก็ ตอนเช้าก็คือกลางคืนของเมืองไทยใครที่ยังไม่นอนก็ดูได้ส่วนใครที่หลับไปแล้วก็มาย้อนดูทีหลังจะได้รู้ว่าที่เนี่ยเวลาเขาตรวจโควิดนะคะตรวจแบบไหนแล้วก็มีค่าใช้จ่ายไหมมีรายละเอียดอะไรบ้างนะ นี่จะให้ดูพระอาทิตย์นะคะที่อยู่ข้างหลังนี่นะคะ สวยงาม park นี้ใหญ่มากๆนะดูทางนู้นนะสุดลูกหูลูกตาเลยนะใหญ่แบบสุดๆนะคะเนี่ยแล้วข้างหลังเนี่ย เป็นเขานะช่วงหน้าหนาวบางปีนะคะก็จะมีหิมะด้วยนะเด็กๆนี่ไปไหนกันสองพี่น้อง แล้วก็เงียบมากดูดิว่าทั้ง park เนี่ยรถจอดสักประมาณสัก10คันเอาอย่างนี้แต่ไม่มีใครเลยเนี่ยฝั่งนี้คุณดูนะมีแค่มิว โอโซนฟองดูนะคะ คุณจอยบอกต้องไปกักตัวที่ไทย14วันรอบ2แต่มิวได้ข่าวมาว่าเมืองไทยเนี่ยเขาจะยกเลิกนโยบายกักตัวนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนก็คือมีใบฉีดวัคซีนครบแล้วน่าจะเริ่มเดือนหน้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆไม่ใช่แค่เมืองไทยรู้สึกหลายประเทศแล้วก็ ที่สหรัฐเนี่ยมีปัญหานะคะในหลายๆรัฐก็คืออะไรรัฐบาลนะหรือประธานาธิบดีเนี่ยเขาบังคับให้ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับหมอโรงพยาบาลนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับรัฐบาลเป็นพนักงานรัฐบาลเนี่ยต้องฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็เหตุผล หลายๆคนเนี่ยไม่ปฏิบัติตามแล้วก็ทำยังไงรู้ไหมเขาลาออกนะกลายเป็นบุคลากรที่ขาดแคลนอยู่แล้วนะยิ่งขาดแคลนไปใหญ่เลยเพราะว่าอะไรก็ไม่อยากฉีดมาบังคับนะลาออกซะเลยเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าปัญหามันไม่จบมันวุ่นวายไปหมดนะตอนนี้คนที่ป่วยโรคอื่นก็ไปรักษาลำบากคนที่เป็นโควิดอุปกรณ์ก็ไม่พอ บุคลากรไม่พอนะหลายๆอย่างนะคะ หลายๆคนนะรวมถึงคุณแม่นะคะทักมาว่าเวลาไลฟ์หลังๆเนี่ยไลฟ์แป๊บเดียวนะทำไมสั้นจัง15นาทีมั่ง20นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้จะบอกว่าเดี๋ยวนี้มันรวดเร็วก็คือพูด แต่สิ่งที่มีประโยชน์พอพูดเสร็จก็จบนะไม่ใช่ว่าต้องพูดสาธยายเรื่องที่ เขาเรียกว่าอะไรมีแต่น้ำอ่ะเอาเนื้อมาดีกว่านะคะพูดแล้วก็ ผ่านไปนะสิ่งต่างๆมันคือเกิดขึ้นตั้งอยู่นะเกิดขึ้นแล้วก็ดับนะคะถ้าตั้งอยู่เนี่ย บางครั้งเขาเรียกว่ามันวางไม่ได้มันสละไม่ได้มันใช้เวลานานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องตั้งคือดับไปเลยเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเร็วกว่านะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบน้องก็วิ่งกันนะฟังดูไม่ไหวแล้วไปนั่ง นี่โอโซนอยู่ตรงนี้ นะคะก็ส่วนใหญ่ถ้ามาที่พักก็จะไม่ได้ใส่เห็นไหมถ้าสังเกตก็จะไม่ค่อยใส่เชือกนะก็ต้องคอยดูว่ามีหมามีใครแต่ดีวันนี้เนี่ย ไม่มีใครเลย <laughs> อยู่กันเองนะคะก่อนจะไปก็จะ ให้รับชมความงดงามของคุณพ่อหน่อยมาทางนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนี่นะคะสว่างจ้าเลยอยู่ข้างหลัง นะเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะคะหลายคนที่บอกให้ดูแลสุขภาพอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ เหมือนเดิมนะเป็นห่วงแล้วก็ส่งความรักความปรารถนาดีให้เพื่อนๆสุดท้ายนี่ก็อวยพรนะคะเหมือนเดิมให้เพื่อนๆเนี่ยมีชีวิตที่มีความสุขนะแล้วก็อย่าลืมอยู่ในค่าจริงนะคะสัจธรรมสำคัญที่สุดสัจธรรมคืออะไรก็คือความจริงความจริงคือสิ่งไม่ตายคุณก็เรียนรู้มาอยู่แล้วอะไรที่เป็นความจริงพูดคิดทำให้มันไปทิศทางเดียวกันนะแล้วก็คุณธรรมก็คืออะไรให้ช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่นเท่าที่ทำได้นะคะส่วนข้อสุดท้ายธรรมชาติก็เป็นหนึ่งเดียวทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปแบ่งแยกไม่ต้องมาแยกว่าฉัน ผู้หญิงเธอผู้ชายฉันคนไทยเธอฝรั่งฉันคนนั้นสัตว์อะไรแบบวุ่นวายจะไปแยกทำไมมันไม่ได้แยกอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนะคะมันคือสมมุติทั้งหมดนะเมื่อวางสมมุติได้ก็มีความสุขเพราะอะไรก็มันไม่ได้ยึดนะมันปล่อยมันโฟลว์มันปล่อยไปตามค่าจริงนะคะ ขอบคุณพี่สาวนะคะที่มาดูด้วยนะแล้วก็หลายๆท่านนะคะคุณยุรีด้วยนะที่คอยติดตามแล้วก็ ให้กำลังใจมาตลอดนะขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนขึ้นนะคะแล้วก็อยู่ในสัจธรรมคุณธรรมธรรมชาติพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะจะไลฟ์สดในการที่ไปตรวจโควิดนะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะบ๊ายบาย hello ไปแล้วลูกจ๋าอยู่ไหนคะ ตอนอยู่ โอชอนอยู่ไหนลูก ไปแล้วลูก วิ่งหนีไปแล้วไปแล้วลูกคนเก่ง บ๊ายบายพบกันใหม่นะคะพรุ่งนี้บ๊ายบายนะคะ น้องโซนจะคุยด้วยเหรอลูกอ่ะเคพี่เขารู้แล้วลูกพี่เขารู้ลูกโอ้โซนจะมาอ้อน น่ารักจังเลยนะน่ารักจังเลยนะอ้อนนะลูกอ้อนนะลูกคะ บ๊ายบายบ๊ายบายพี่ๆแล้วบ๊ายบายน่ารักลูกน่ารักนะ